สวัสดีสวัสดีพี่น้องสวัสดีพี่ชิสุขุสุขนพี่น้องวันนี้พ่อๆกับเบ้าเอเนาะวันนี้บ่าวเอสิบอกค่อยๆแน่พี่น้องบ่าวเอบ่สบายเนาะเนื่องจากไปลงคลิปลายมือพี่น้องเลยไข่บ่าวเอกับวันนี้พ่นโต๊กเนาะกต่นัดกระทีมงานมาสีไปเนื่งเขียดบ่อซุกเนาะทีมงานบ่อซุกนี่แหละพี่น้องถ้าเพิ่นเพิ่นกำลังมาเพไปเนืี่ยงเขียนย่างอึ่งพี่น้องย่างก็เอาอยู่เนยไปทำบ่อสุกเนี่ยพี่น้องมาเลย ไถอันนี้โอ้ยตื่นเอะอู้ยีดอกดอกโมบีได้ดิดีดีด้นี่ร้องขอเลยแต่ว่าเออมันอยู่ได้ว่าเมื่อไหรดอกมันนี่โอเคเด้พี่น้อกโมบีมาหาพี่ดอกทันเด็กเอ๊ะเอ๊ะไปครูเปล่าลดมาบ่มีดอกเอกๆโอ้ยมันอยู่น้ำเลยแต่ว่านอเราเดี๋ยวไปหาเพื่อนจักมื่นป่ะทิศที่นอยู่าจากอู้หขันแม่มาหาเองตายแล้วตายแล้ว ม่แม่ไม่ไหวสาวบอบบี้สายดุดุอีีเนาะดุอนะก็นั่นสีลงโจงค้าสั่มากแม่เอลงง้าส่นกกรนองกหัวแต่หัวเธอหนาวปวดใสกระนองเอาไก็คือข่อยแท้โอ้นี่เด็กนี่บโอ้ยบักเองกไ เดี ie, ie, ๋ยวขีดไปกันบอกขีดบาเรียด้อหาเองไรป้องามาหดบ้านมาไหนเราเอาพูดนะเดี๋ยวแต่ท่านพ่อปีเดิไปผุดอ่ะไปพุดแหละไปแล้วมันไปแล้วมันเอาผู้เดียวมัน ไปง่างางคนเป็นกองถาบมาห้องน้อยๆยังพีนอ๊ะคู่พ่อคู่แห้งด้วยกันเออแต่แม่นแต่าจับมาับไ้ที่เาไม่ชิไปหันไปโราแต่ชีได เข้าาไปกมช่วงที่เช้าหม่เลือหรอกรุกก็ได้ลายเลยนี่อีโด้นี่ยงพวกวนมันชื้นๆแลอีโด่ วปานะคุณต yeah, so so okay. ื man, nah ่ออกคุณต mm ้องเป็นะ <mayonnaise> ั่คุณแรม่แม่มาจะานี่้คเาที่เอาเมื่อยอยู่บ่ไม่แต่ว่าปนีสารับสานดไหเอตัวเลยเอตัวน้นดวตัวเป็นสไตล์ โบตรงมากบตรงมากมันบ่ไรจะกับม่จนฉีกโม้เขาเมื่อต้มซ้ำถืออะ้พวกพี่บาเอ้ยเขาชิบะเนี่ยจ้าว่าบตรงมายึ่งยังกอดื่ยึ่งยาวนี่บอกเอา่บอเขาบอเอาอกว่าเอาเอากซุกผกพซุกก็กินไล่ี่กันใส่หนเป็นน้ำ

ลงลงไปเรื่อยหัวทาซิอะไนี่ไ่ได้ไหนหรือวะนี่แลยเจ้าของทาซิหน่อยอีกครื่งอีกเครื่องลักไปกับเกรดยังไงใช่คุผู้ชมไม่่ายงานตัจิงหรอเดออื่นหรอวะมือมุดเวไม่หันเน่ยทำไมไม่เวรหรอคุนตกไปใช่ไหมเนา เนี่ยบอลุกขึ้นมันไล่แล้วด้แถวนี่ถ้าอย่างเกียดเครกินกวาอเครื่องของแล้วบ้านนี่เอ้ยนั่งทานั่งท้านอนรับก่อนคุณนังทาไมพี่บอบีว่านางสอคนเขาอยู่ใกล้ผีบอบีนดา๋ยวกจากเขาไปที่รับรับไปที่รับรับสองคนเขา หัวดยังมาถือแครใช้กับเป็นไทรแทงก็ไอพูน h าข่เวลาเหา่ายงาาสีเนาะเตก่้กูหาก็เคยเห็นเลาว่าซองหลานคิดว่าซองหล่านปลาเออไอพูนเจี๊ยบใช่นี่นี่เนี้ยก็หากับไอพูนเจเือกันนี่เจยังเจบพัดใ่สามหลานใบ บอบีเบีสหายเเาังือเขาบ่บอบีซื้อดไอ้มือนื่อปซื้อเยำลมใช้าอื่นป้าแบัไหนดบ่เือแกเสแค่ว่าเกียรบกตายมาจักได้มาจักไปบุ้งนี่เขียะทงนี่ไปเสดกิจต้อื่นแค่ดูเยสวยตะกียร์รวรัวรั่วยสอมากินกว่านี้นี่ีหายากเปีี้อ บมันฝนตกแค่ทีมันก็สิหงส์แค่บบางยางอย่างี้เนาะมันโมหท่นเดเสียอิสาเขียดเขียดออมันกโมไปเรอยน่งอาปูนี่เขี้ยคือเม่อไเียด่ว้หนาจะ้ถ้าอยากียดแบบห้องก็ไปคีดจะบิดไปไปลืมน้ำชีเทขาเอาซะนี่เป็นชิดโควิดอยู่

ต้องทีเนี่ให้ไปเอาไวไหมใชเอ้ใช้ไฟคุณืถือนี่ไถือคนเัยอามะไปมันเดินได้่พี่อกลุกาเขาจักองเนี่ยไปหาอาโปังไปไมมันจะไปเด้อเห็นอยู่บ่ล่ะเ็ดดีท่านั้นแหละท่นั้นแหละ ตัวเป็นช่วยอีกะ่ยผมจดอะไรมองเห็นเป็นด็พันฝ่าม้อนเตียนอยู่ตรงอย่างนี้มาเตียไงข่าวบ้านขู่ยังไงเขี่ยก็เลิกอื้อหืออื้อหืออื้อหือไปไหมไปดีๆเข้าตาแล้วเียบอั

<laughs> à, Hãy đi cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn ไม่ยืนต้นโขงหรอกใตรเลยอเดลยากรเฉยกเบื้องเปีไ้กห่าน่เนาะอ้อกายร้าปันไตดอกจร่งรอเลยตอนนี้จะเดินทางกลับเนาะมันเลือกละทีมงานนี่นะเข้ามาเอง อุ้่รยโดนนไม้ดายพ่อีเมื่อว่พ่อเมื่อวอนเดิมไปว้าทนแต่วีโอ้ยขอชุกแล้วข้งั้นเลยเมื่อวนหรอพ่อเมื่อวนเมื่อัน้อนีว่าดพี่บอกว่า่อบ๊ายบายท่ายวขี้ยเนาะลงอันเนาะ บิอึมืะแมใบเอลเขียนให้บซุกอะแม่จะเาเอาหเอาแต่ว่าเอามัเออแต่เจาไยังงมาเดียวนึ่งเงินใบพ่นในรถเอาให่เาสิบาอีกสักเอาหันเดะเอามัี่ไเอี่โอ้ยานีเอาแม่นจเลยมามาแล้วก็ุันดาเจ้านุ่นอซุเอลเขียนเขีเท่าอดีตมาือเปลเอาเอาไปี่นสะเด็ดพ่นสีแดสไดเพอว่าเอาไรพนรอ